ทายเพศลูกจากลักษณะอาการและหน้าท้องของคุณแม่เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการทายเพศของลูกจากลักษณะอาการ แล้วก็ดูหน้าท้องของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ว่ามีความแม่นยำเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน การทายเพศลูกจากภายนอก จากอาการของคุณแม่ จากการแต่งตัวหรือจากการดูลักษณะของท้องไม่สามารถบอกได้นะคะ หรือถ้าคุณแม่หรือคนอื่นท่านไหนที่มาทายว่าลูกของคุณแม่เป็นเพศชาย หรือบางคนก็ทายลูกของคุณแม่เป็นเพศหญิงนะคะ ต้องมีคนใดคนหนึ่งถูกแน่นอนนะคะ แต่ไม่ได้ถูกจากการที่ว่าดูลักษณะอาการของคุณแม่ หรือว่าดูจากลักษณะหน้าท้องของคุณแม่ เพราะเพศของลูกนะคะ ไม่เป็นผู้ชายก็เป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นหากมีการทายกันสองคนนะ ซึ่งคนละเพศกันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ถูกต้องแน่นอนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการทายเพศลูกจากลักษณะอาการของคุณแม่ตั้งครรภ์หรือหน้าท้องของคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่เชื่อถือนะคะ หรือว่าเชื่อถือไม่ได้นั่นเองค่ะ การที่เราจะรู้นะคะ ขณะตั้งครรภ์ว่าลูกของเราเพศหญิงหรือเพศชายจะรู้ได้จากอะไรบ้าง ก็จากการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าตรวจโครโมโซม อันนี้รู้แท้แน่นอนนะคะ ว่าลูกของคุณแม่เนี่ยเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิง ความแม่นยำก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันที่จะรองลงมาว่าลูกของเราเพศหญิงหรือเพศชาย ก็คือจากการอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งการอัลตราซาวด์ไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณแม่ การอัลตราซาวด์ถ้าตรวจแล้วนะคะ เด็กอยู่ในท่าที่เปิดอวัยวะเพศให้เห็นหรือในท่าอ้าขานะ อาจจะเห็นเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ถึงแม้จะเห็นขนาดนี้ คุณหมอก็ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการอัลตราซาวด์ก็ถือว่าเป็นการทายเพศที่ ไม่ได้แม่นยำนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ที่จะแม่นยำที่สุดก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าตรวจโครโมโซมนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะนะความเชื่อที่คนส่วนใหญ่เวลาเขาทายเพศนะคะของคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยเขาจะมีลักษณะการทายแบบไหนบ้าง อันนี้ฟังกันเล่นๆดูนะ สำหรับคนที่ได้ลูกผู้ชายนะ คนเขาก็จะทายว่า คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ได้ลูกชายเนี่ยจะชอบรับประทานอาหารรสจัดๆนะ เช่นอาจจะเผ็ดจัด หรือบางคนชอบอาหารอีสาน อาจจะชอบชอบรับประทานลาบ อ่า ก้อยต้มอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะการรับประทานอาหารก็จะทายว่าเป็นผู้ชายถ้ากินลักษณะแบบนี้ หรือว่าได้ลูกชายเนี่ยไม่ชอบการแต่งตัว อ่า ไม่สนใจแต่งหน้าแต่งตัว คุณแม่ตั้งครรภ์คนนั้นจะขี้ริ้วขี้เหร่ อันนี้ก็จะทายว่าได้ลูกชายนะคะ หรือว่า การทายว่าสะดือของคุณแม่นะสะดือคุณแม่ตั้งครรภ์ถ้าสะดือหงายก็แสดงว่าได้ลูกชายนะสะดือคว่ำได้ลูกสาวอะไรเงี้ยเป็นลักษณะการทายนะคะของคนภายนอกซึ่งการทายเหล่านี้เป็นแค่การทายนะอาจจะมีผิดหรืออาจจะมีถูกสำหรับความเชื่อนะคะที่ทายกันเล่นๆส่วนบางคนนะคะถ้าทายลูกสาวก็จะบอกว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านนั้นน่ะสวยนะคะชอบแต่งหน้าแต่งตัวรักสวยรักงามอ่าหรือว่าชอบสีชมพูชอบรับประทานของหวานผิวพรรณเปล่งปลั่งขณะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการทายที่ตรงข้ามกับเพศชายซึ่งก็เน้นย้ำนะคะว่าการทายจากลักษณะอาการของคุณแม่หรือจากลักษณะหน้าท้องของคุณแม่เนี่ยไม่สามารถบอกเพศได้นะคะถ้าทายถูกก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญซะมากกว่านั่นเองค่ะการที่จะรู้เพศขณะตั้งครรภ์ก็คือจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจโครโมโซมนะเราก็จากการอัลตราซาวด์ของเพศลูกแต่การอัลตราซาวด์ไม่ได้บอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้แน่นอนนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ